สรุปผลมวยศึกมวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 29 พฤษภาคม 2565 นี่เป็นคลิปสรุปผลมวยเท่านั้นครับไม่ใช่ไฮไลท์แต่อย่างใดใครอยากจะชมไฮไลท์นะครับไปดูลิขสิทธิ์แท้ได้ทาง bugaboo.tv ครับคู่ที่1ฝ่ายแดงเจริญเงินบุรณามวยไทยเจอกับทางฝ่ายน้ำเงินครับเพชรตรีสิทธิ์เจ๊แดงดาร์บี้แมตช์เมืองเหนือครับลำปางเจอแม่ฮ่องสอนมวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับฝ่ายน้ำเงินก็ชนะมาเมื่อเดือนเมษายนแล้วครับยกที่1ก็เริ่มกันหนักๆครับเจริญเงินเตะขาต่อยหมัดเพชรตีรุ่นพี่ก็รอดักใส่คืนยกที่3เอาแดงต่อ 5-1 ครับรูปเกมยังเป็นรุ่นน้องครับที่เดินเข้าหาตามฉายารถถังเมืองเหนือฝ่ายน้ำเงินก็มีดักแข้งซ้ายนะครับฝ่ายแดงใช้ความแกร่งเดินเบียดต่อยหมัดแทงเข่าฟันศอกมาครบชุดครับหมดยกเอาแดงต่อ 13-1 ยกที่4เพชรตรีเร่งบ้างครับขยับเข้าหามีหมัดมีศอกเจริญเงินก็รอบวกครับมีจังหวะแทงเข่าดักอาวุธแถมได้เหลี่ยมทรงนะครับทำคู่ต่อสู้ล้มไปหลายดอกครบยกแดงต่อ 61 ถือว่าต่อแพงครับมวยคู่นี้ต่อยกันสนุกมากๆครับเป็นประเภทหัวใจใหญ่กว่าตับครบยกนะครับเจริญเงินเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปแอดมินขอชื่นชมนักมวยทั้งคู่นะครับไว้ในโอกาสนี้ด้วยสุดยอดจริงๆครับจบเกมคู่ที่1ครับเจริญเงินบุรณามวยไทยชนะคะแนนเพชรตรีสิทธิ์เจ๊แดงไปแบบสุดมันคู่2เป็กปตททองทวีเจอกับทางฝ่ายน้ำเงินเพชรเดินดงบอวันทวีครับยก1ยก2ก็วัดกำลังกันแล้วครับเป็กเดินเข้าหาเพชรเดินดงไม่หนีครับยืนปักหลักสู้ไล่แขนตีเข่าราคานะครับเอาน้ำเงินต่อ 3-1 รอง4รองครับได้ความสูงความยาวครับวันนี้สำหรับเพชรเดินดงยกที่3นะครับเป็กลองวงในไล่แขนแต่ว่าโดนศอกครับร่วงไปก็นับ8เพชรเดินดงนี่ดูไม่รีบนะครับจังหวะได้นับแล้วก็ค่อยๆเดินไล่ปล้ำวงในไปเรื่อยๆราคาตอนนั้นนะครับเพชรเดินดงต่อแพงๆประมาณ61ครับ หลังจากที่ราคาจะลดหลั่นลงมานะครับเพราะเป็กนะครับไม่มีอะไรจะเสียนะครับปลายยกเดินครับพยายามที่จะต่อยหมัดฟันศอกเอาคืนครับราคาเหลือ41ครับ41 31เพชรเดินดงก็แลกด้วยครับก่อนที่เจ้าตัวจะอัดเข่าไป1ดอกแล้วก็ฟันศอกครับแล้วก็ชนะน็อกไปในยกที่3มวยคู่นี้ไม่ครบยกครับผลมวยคู่ที่3นะครับรักจากปัตตานีครับเจอกับทางเด่นจากบุรีรัมย์รักเอราวัณฝ่ายแดงครับเด่นสิทธินายกทวีพงศ์ฝ่ายน้ำเงินขึ้นยก3นะครับรักต่อ 5-3 เด่นนี่ใช้เกมเดินปั้มวงในท้าดวลเข่าก็จิกตีไปเรื่อยเลยครับราคาพลิกมานะครับเครื่องกลางยกครับมาเสมอน้ำเงินเงินต่อ 5-4 ช่วงปลายยก3ครับรักถอยออกมาดักเตะได้ล้มขาแข้งไป1ดอกครับราคากลับคืนมาครับเอารักต่อ 3-2 5-3 รองเกมยกที่4เด่นเองก็ยังเดินเข้าหาครับรักถอยออกดักเตะแข้งซ้ายเด่นเดินเบียดเข้าไปเรื่อยๆครับพยายามที่จะตีเข่ารักก็ดักเตะซ้ายเพื่อหยุดการเดินของเด่นช่วงวงในไล่แขนนะครับดูลักในกดคอไว้ได้ดีกว่านะครับเด่นเองนี่มีแผลแตกนะครับจากพิษศอกของรักราคาปลายยกครับแดงต่อ 6-1 หมดยกแดงต่อ 8-1 ครับถือว่าขยันดีนะครับสำหรับเด่นส่วนรักเองก็ถอยออกแข้งซ้ายเหลี่ยมเชิงจัดจ้านช่วงพักยก4นะครับราคาขยับลงมาจาก 8-1 เหลือแค่ 6-1 เท่านั้นครับขึ้นยก5นะครับเด่นฝ่ายน้ำเงินพยายามเดินเบียดเข้าต่อครับมีจังหวะพยายามหักครับแต่หักไม่ลงส่วนรักเองนะครับเกมวงในก็มีจับคอเบียดกดไว้ครับปลายยกเด่นก็ผ่อนครับราคาอยู่แดงวัน 8-1 เหมือนทั้งคู่ก็พอใจในผลงานนะครับเด่นนี้ไม่เข้าแล้วช่วงปลายยกอย่างไรก็ดีครับครบยกเสียงระฆังดังจบเกมครับกรรมการชูมือให้รักเอราวัณเป็นฝ่ายชนะคะแนนเด่นสิทธินายกทวีปพงศ์ครับราคาสุดท้ายนะครับอยู่แดง 11 เพื่อนๆครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้นะครับคอมเมนต์มาบอกกันด้วยครับคู่เอกมวยไทย7สีครับเพชรทองหล่อโจนูโวหรือเจ้าเบิกบานครับฝ่ายแดงเจอกับทางสองคมบางกอกอะไหล่ยนต์ฝ่ายน้ำเงินเรทเปิดนะครับเอาเพชรทองหล่อต่อ 5-4 มวยคู่นี้ชกกันที่พิกัด 133 ปอนด์ครับเวทใหญ่ๆเป็นเกมดักออกอาวุธในช่วงแรกครับเบิกบานถอยตั้งรับดักออกแข้งส่วนสองคมเองก็พยายามจับกดคอตีเข่าครับขึ้นยก3ราคาแดงต่อ 7-4 ครับตัวเงินนี้ถือว่าอยู่แดงเยอะเลยนะครับคู่นี้กลางยกครับ2คมมีศอกครับราคาร้อง 3-2 รองเป็นเกมที่ดีคนละอย่างครับซ้ายยาวของแดงหรือว่าเหลี่ยมเชิงของ2คมหมดยก3นะครับราคาร้องเสมอเงินขึ้นยก4มีฉีดยาวเพชรทองหล่อมา 40,000 บาทครับเป็นเกมชิงจังหวะครับยกนี้2คมมีจังหวะจับวงในตีเข่าสลับดักออกแข้งขวาราคาขยับ2คมต่อ 2-1 ฝ่ายแดงนะครับพยายามเดินเข้าหาครับฝ่ายน้ำเงินนั้นถอยตั้งรับรอดักออกอาวุธช่วงปลายยกนะครับแดงมีจังหวะต่อยหมัดวงในมีลูกขวางครับราคามาเสมอแดงก่อนครบยกนะครับตั้งแดงต่อ 2-1 ร้อง 3 รองบรรยากาศดีมากๆครับวันนี้สำหรับฝ่ายแดงยกสุดท้ายไม่มีใครเข้านะครับพี่เลี้ยงโบกมือทั้ง2ฝั่งครับราคานะครับอยู่แดงต่อ 4-1 ร้อง 5 รองครับก่อนที่กรรมการจะรวบรวมคะแนนครับราคาสุดท้ายแดงต่อ 5-1 ครับเพื่อนๆครับครบยกกับการชูมือให้กับฝ่ายแดงครับเพชรทองหล่อเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปคู่ที่5นะครับซุปเปอร์เจ๋งสอรุ่งศักดิ์ธนนอกยกที่1เพชรสมหมายสิทธิ์นายกอนงส่วนคู่ที่6นะครับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ครับชนะน็อกยกที่1ซุปเปอร์จังสอรุ่งศักดิ์ครับเพื่อนๆครับขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันเสมอมาถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง YouTube Sorphattanachai ครับย้ำอีกทีครับนี่คือสรุปผลมวยเท่านั้นไม่ใช่คลิปไฮไลท์แต่อย่างใดใครอยากดูไฮไลท์นะครับไปดูลิขสิทธิ์แท้ได้ทาง bokaboo.tv ครับ